พี่น้องเกษตรกรเราไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลยทำนาไม่เคยได้กำไร
ต่อไปท่านฐิติมาฉายแสงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันขอเป็นผู้มีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานผลการพิจารณาศึกษายติเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนอย่างยั่งยืนและปัญหาค่าครองชีพสูง ซึ่ง รายงานนี้มาเป็นเล่ม เล่มหนามากทีเดียว ก่อนอื่นดิฉันขอชื่นชมกับคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการนะคะที่ได้จัดทำเล่มนี้ขึ้นมาด้วยความที่มีความละเอียดมากพอสมควร ซึ่งบ่งบอกให้เห็นถึงเรื่องของภาพรวมสถานการณ์ของหนี้สินภาคครัวเรือน แล้วก็มีแนวทางการแก้ไขปัญหา มีรายละเอียดหลายๆอย่าง แล้วก็เชิญหลายหน่วยงานมากมาให้ข้อมูลในการประชุมแล้วก็ประชุมกันหลายสิบครั้งด้วยนะคะก็ขอชื่นชมในความพยายามความอดทนของท่านแล้วก็ทำรายงานออกมาได้ดีพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามดิฉันก็คงจะต้องมีการเกิดคำถามขึ้นแล้วก็มีข้อเสนอแนะ ว่ามันเป็นไปได้ไหมอย่างไรในผู้ที่ทำการศึกษามาเยอะขนาดนี้นะคะ พวกเรารู้กันอยู่ว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยเราได้ยินเรื่องนี้มานานมาก ไม่ว่าจะกลุ่มคนจะเป็นคุณครูจะเป็นเกษตรกรหรือจะเป็น เอส เอ็ม อี อะไรก็แล้วแต่นี่เยอะมากทีเดียวประเทศไทยแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหาอะไรกันได้นักหนา ปัญหาไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงราคาค่าน้ำมันที่สูงสูงกว่าประเทศอื่นราคาค่าไฟฟ้าที่สูงกว่าประเทศอื่นอีกนะคะแล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายาพี่น้องเกษตรกรก็เหนื่อยเหนื่อยมากเป็นหนี้เป็นสินเยอะมากนะคะ แล้วก็ยังจะมีปัญหาเรื่องอื่นอีกเช่นราคาผลผลิตตกต่ำเอ่ยหรือว่าโรคระบาดภัยธรรมชาติที่เขาเผชิญอยู่ปัจจัยการผลิตต่างๆที่เราสู้คู่แข่งไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้มันถาโถมเข้ามาสู่ประเทศไทยโดนกลุ่มคนนั้นคนนี้ทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนนะคะเงินไม่พอใช้เมื่อเงินไม่พอใช้แน่นอนก็ต้องกู้หนี้กู้หนี้ก็ทั้งในระบบทั้งนอกระบบนะคะแล้วก็ยังมาซ้ำเติมด้วยโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์มันหนักขึ้นมันก็มีหนี้เสียมีหนี้เรื้อรัง อันนี้เราได้ยินแบบนี้มานานแล้ว ทีนี้พอดิฉันมาอ่านในรายงานก็พบว่าท่านเสนอแนะภาพรวมอันโน่นนี่ต่างๆนานามากมายก็มาเจอใน เรื่องที่ใช้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้เจอเยอะมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะในหน้าถอถุง ในหน้าถอถุงเนี่ยดิฉันเจอปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ก่อนหน้าถอถุงด้วยเจอหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้งสิบครั้งพูดตรงๆว่าคำว่าปรับโครงสร้างหนี้ของท่านเนี่ยเยอะมากเลยแต่ว่าไม่รู้มันจะปรับกันยังไงบ้างแล้วเมื่อเจอตรงนี้ค่ะเจอตรงคำว่าการจัดตั้งพัฒนาองค์กรบริหารจัดการสินทรัพย์สำหรับเกษตรกรรายย่อย แล้วก็มีรายละเอียดซึ่งเป็นเรื่องของธนาคารธกส นะคะเขาบอกว่าธกสเนี่ยควรจะหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการจัดตั้งพัฒนาองค์กรบริหารจัดการสินทรัพย์รูปแบบต่างๆเพื่อเป็นแนวทางเลือกหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหนี้เสียหรือหนี้สินเรื้อรังสำหรับเกษตรกรรายย่อยนี่เป็นตัวอย่างที่ดิฉันอ่านมาทำให้ดิฉันคิดถึง เอ เอ็ม ซี ค่ะท่านประธาน ถามว่า เอ เอ็ม ซี นี่คืออะไร เอ เอ็ม ซี มันคือบริษัทบริหารหนี้ ถ้าภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่าเป็น Asset Management Companies นะคะตัวย่อก็ เอ เอ็ม ซี ซึ่งมักจะถูกจัดตั้งโดยภาครัฐก็ดีสถาบันการเงินก็ดีหรือภาคเอกชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้ ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ของสถาบันการเงินโดยการซื้อหนี้มานะคะเอาออกมาจากสถาบันการเงินแล้วมาบริหาร อันนี้คือคร่าวๆของ เอ เอ็ม ซี อยากให้เข้าใจตรงนี้ทีนี้มายกตัวอย่างกันว่า บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าพอเข้าใจยกตัวอย่างตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ จำได้ไหมคะว่ามีบริษัทวานิชธนกิจจากอเมริกามาสองบริษัทเลยมาซื้อหนี้จากสถาบันการเงินที่เราพูดกันว่า ห้าสิบหก Finance นะคะอันนี้เราเราพอจะได้ยินกันอยู่รู้จักกันอยู่ในราคาประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาซื้อนะคะมาซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้ทั้งหมด มาซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาบริหารจัดการ ทีนี้ซื้อมา ยี่สิบห้า ขายไป ห้าสิบ นั่นลองคิดดูนะคะลูกหนี้จะพึงพอใจแค่ไหน เมื่อหนี้ของเขาได้ปรับลดลงไปจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันจูงใจ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นไปเมื่อตอนปี สี่สิบ ค่ะท่านประธานทีนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าธนาคารเนี่ยนะคะเขามักจะตั้งหนี้ด้อยค่าหนี้ศูนย์เอาไว้นะคะเอาไว้อยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีคุณภาพไอ้ตรงนี้ดิฉันเลยถามว่าทำไม เราไม่ใช้แนวทางนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประชาชนไม่ว่าเขาจะเป็นพี่น้องเกษตรกรเป็นครูที่หนี้สินรุงรังกันอยู่แล้วไม่รู้จะแก้ไขปัญหากันยังไงที่บอกว่าเราได้ยินกันมานานเหลือเกินนะคะหรือ เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล แต่ดิฉันไม่ได้หวังว่าจะให้บริษัทที่มาบริหารหนี้นี่เอากำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนสมัยปี สี่สิบ ไม่ได้หวังแบบนั้นนะคะคืออาจจะได้กำไรจากการที่มันเป็นค่าบริหารแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็พอนะคะเพราะว่าหนี้มันเยอะเหลือเกินลองคิดดูนะคะอย่างครูเนี่ยมี เก้าแสน คน มีหนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท อันเนี้ยได้ยินมาตั้งแต่ปีไหนก็จะมีตัวเลขแบบนี้อยู่นี่คือเอ่อในระบบพอเกษตรกรพวกเราก็รู้อยู่ว่าบ้านเมืองเราเป็นประเทศเกษตรกรรมพี่น้องเกษตรกรเราไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลยทำนาไม่เคยได้กำไรท่านรู้ไหมว่า เอฟ ที เอ กับยุโรปเนี่ยเราไม่มีพอไม่มีปุ๊บพอเราส่งกุ้งไปส่งกุ้งไปเราก็โดนภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็แพ้ต่างชาติที่เขามี เอฟ ที เอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะส่งออกไปได้กุ้งราคาตกต่ำ ปลา ตีน้ำกันทั้งวันทั้งคืนปลากระพงตีน้ำกันทั้งวันทั้งคืนท่านประธานแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนปรากฏว่าหนี้มันท่วมดังนั้นจึงขอถามว่า ไอ้การบริหารจัดการแบบนี้โดยใช้แบบ เอ เอ็ม ซี เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะว่าในรายงานนี้ไม่ได้มีพูดถึง นะคะก็ฝากถึงคณะกรรมาธิการและคณะอนุกรรมาธิการที่อยู่บนบัลลังก์นะคะได้ช่วยไขข้อสงสัยให้ดิฉันทราบหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ